ครับตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มผม พามาชมเนี่ยครับ ลายพรางเหมือน ลายของทหารเลยนะครับเนี่ย ที่ถ่ายกลางคืนเพราะ จะได้เห็นภาพของใบที่มันดูชัดเจนแตกต่างนะครับโดยมีฉากหลังเป็นสีดำ วันนี้เอฟเฟกต์จากธรรมชาติก็อาจจะน้อยไปหน่อยนึงครับ ก็เริ่มจะเข้าสู่บรรยากาศของหน้าหนาวมีลมพัดเย็นๆแล้วนะครับวันสองวันนี้ แต่นี่ก็ให้มาชม ไม้ใบด่างนะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นว่านมงคล เป็นไม้โบราณ ที่ หามาสะสมได้ประมาณ3 เดือนครับตอนนี้ ตอนแรกก็ใส่กระถางครับทีนี้ ก็กลัว หลายอย่างกลัวไม่รอดก็เลย ลงดินดีกว่านะครับเพราะดูแล้วค่อนข้างจะ ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับวิธีการลงดินของผมเนี่ย แล้วก็ยึดรั้งไว้ด้วย ไม้ไผ่แล้วก็คล้องไว้อย่างเงี้ย แต่ดูเนี่ยรากฮะ ดูแข็งแรงมากเลย อันนี้ก็คือ พญาเสือโคร่งครับผม ว่านมงคลคุ้มครองป้องกันภัยนะครับ เหมือนมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาบ้านนะครับปลูกไว้ ใส่กระถางไว้หน้าบ้านนี่เหมาะเลยนะครับ นี่ครับว่านมงคล พญาเสือโคร่งนะครับสังเกตที่ ก้านของเขาก็จะออกสีเขียวเนี่ยครับ ก็เคยมีคนสนใจครับทักมาว่า ขายเท่าไหร่นะครับแต่ก็ผมมีอยู่ ต้นเดียวนะครับก็คงยังไม่ได้ขายนะฮะ นี่ครับ เห็นกระแสไม้ด่างมาแรงก็เลยอยากนำเสนอความด่าง แบบ ธรรมชาติจริงๆครับผมไม่ได้ ไป ใช้สารเร่งใดๆนะครับมันเกิดขึ้นมาประมาณนี้เลยนะฮะสวยงามนะ นี่ครับ ว่านมงคล ที่อยากจะ แนะนำให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ครับ ลวดลายของใบก็ไม่แพ้ กระแสไม้ด่างทั่วๆไปนะครับนี่ครับสวยงามนะฮะ มีถึง2สี3สีนะฮะเนี่ยสังเกตดีๆนะ หลักๆก็เป็นสีเขียว ขาวนะครับแล้วก็ออก เขียวจางๆนะครับ นี่ครับพามาชมไม้มงคลยามค่ำคืนครับผม ไม้มงคลพญาเสือโคร่งครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมในทุกคลิปเลยนะครับ โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิด พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ